Don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know.
สวัสดีครับ วันนี้น้องบีมจะมาทำคลิปพิมพ์ตัวหนังสือลงไปในคลิปวิดีโอนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นในทุกคลิปที่ผมตัดต่อนะครับ อ่าผมจะมาสอนโดยใช้แอปที่มีชื่อว่า KineMaster นี่นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับลูกศรชี้นะครับ นี่ <coughs> ก่อนอื่นกดคำว่าสิบหกเอ้ย กดตรงลูกบวก ลูกศรชี้อยู่นี่ สิบหกจุดเก้า นะครับ เป็นประมาณของ YouTube เนาะ <coughs> ขออภัยจาม ผมก็จะเลือก ผมเป็นมังกรพ่นไฟได้ไหม เป็นมังกรพ่นไฟเนาะ อ่า เป็นมังกรพ่นไฟ
ให้เอาโอเคนะคะ เอาละครับ
หนึ่ง สองสาม
โอ้โหไฟลาม
โอ้ย
อันนั้นเป็นคลิปมังกรพ่นไฟนะครับ
ให้เอาโอเคนะคะ
เป็นคลิปมังกรพ่นไฟ
เอาละครับ
สองสาม
โอ้ย
มีคำว่าอันตรายเมื่อกี้ด้วย
โอ้ย
ผมจะเอา layer นะครับ ผมจะพิมพ์ให้ไวนะครับ ผมจะไม่พิมพ์ ผมจะใช้ไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวก่อน ต้องเอาภาษาไทย <coughs> นี่ ผมก็จะมาเลือกสีแดงนะครับ เพื่อเป็นจุดบ่งบอกว่าเป็นอันตรายแค่ไหน ไม่เอา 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 เอาขอบ ไม่เห็น คงไม่เห็น เอาอันนี้ดีกว่า อืม
ให้เอาโอเคนะคะ เอาละครับ
ถ้ามันไม่เด่นกว่านี้นะครับ นี่ผมจะเอาเลื่อนไปทางเลื่อนลงนะครับ เออ
ให้เอาโอเคนะคะ เอาละครับ
หนึ่ง สองสาม
อ่าก็จะประมาณนี้โหเดี๋ยวก่อน พิมพ์ มัน อ่ะ จะมี jump scare เอาแบบ jump scare เดี๋ยวก่อน อ่ะ ก็ อ่ะ ก็ประมาณนี้
โอ้ย
ไม่เป็นไรห้ามอบห้ามเล่นเออบีมห้ามเล่นเนาะ
โอ้โหเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ เป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปของน้องบีมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ล่ะ <laughs> ตอนนี้ผู้ติดตามของน้องบีมยัง สิบห้า คนอยู่เลย ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย สิบห้า คนอยู่เลย